โอ้ยสวัสดีครับ พบกันนี่แล้วครับ นี่มันไถนาครับ เสร็จไม่ทันฝนครับฝนตกไถแข่งฝนมาเลยครับ มาสามคันครับรถเถ้าแก่หนึ่งคัน อื้อเปื้อนขนาด ดอกยางไม่ค่อยมีครับ ไถ ไปได้เรื่อยๆฝนตกลื่นมากเลยครับไปครับเดี๋ยวนำไปดูขาแรงครับ ออยบันเทิงศิลป์ ส่งตรงมาจาก พระนคร ฝนก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับพอจะลื่นลื่นครับ ดินล่างยังไม่เปียกเท่าไหร่เลย เจอครับ หกสอง เอ็ม หกสองครับ คูโบต้า เอ็ม หกสองลากหางฟอร์ดครับ เข้าดี เจ้าของนาก็ชอบครับ มักหลายครับคันนี้ เออเบาเบาหัวหน้า แกมีตังค์ซ่อมแล้ว ขับโกดมันโกดใครมาครับ ไถนาครับ ดินทราย ไถปั่นห้าร้อยห้าสิบครับ รถไถตอนไถเหลือ ไม่ถึงสามร้อยครับ ใครสอนให้มึงตั้งขี่เมางี้ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับ วันหนึ่งได้ครับคันละสิบไร่ครับไม่ขาดครับเอ้ยระแวงระแวงเอ้ยเอ้ย ระแวงระแวง ไม่ได้ไม่ได้โอ้ตายเลยถ่ายแบบนี้ไอ้ฮะ มันชอบไถเข้าลึกครับแล้วก็หนักแรงรถเปลืองน้ำมัน ลากหางฟอร์ดครับรถ ปีกว่าครับ สุดจัด แรงจริงครับแรงจริงครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หักขนาด เออ ขับดีๆหน่อย ดึงมุมครับ นี่ครับขาหนักมันได้เปรียบมือนะครับ ของนาชอบครับ อื้ออื้อ สุดจริง เหยียบคันเร่งสองตีนแล้วครับ เอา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  เออ หนักหางครับอันตรายครับอันตรายกับชุดข้างในมากครับ พังมานี่ไม่คุ้มครับ เข้าดีครับ ดินเขตนี้ไถง่ายครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ อันนี้ฝนตกมันลื่นครับ มาสามคันครับเหลือสองเหลือสองวิ่งครับนานี้สิบกว่าไร่ นี่มาดูจานเพชรดีกว่า อายกันล้อเนาะ อายกันล้อเนาะ โอ้ โอ้ ดอกละดอกยางก็ไม่มีลายแล้วครับ นี่ส่งเสามาด้วยหนึ่งเสา ไปแล้วครับ ไปแล้ว เออ คันนาเขาไม่เหลือคันนาเขาแหลกหมด เออเมงค่อยขาว มันพลาดคันนาครับไถไม่เข้าเลย ลื่นครับลื่น มีรถแรงๆครับ เอาแล้วครับเบิร์นแล้ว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  โบหอนจัด ไอ้กันล้อเนาะ
ร้อย
เอ้ย เอ้ย งานเยอะครับช่วงนี้ครับทำไม่ทันครับ เจ้าของนาโทรด่าทุกเช้าครับ จองวันนี้อีกสองสามวันได้ครับ ทำไม่ทันจริงๆครับ เยอะจัด มีตังค์อยากเปลี่ยนยางเลย ตังค์อยู่ใส่มืดหาทุกวัน โอ้ลื่นไปไม่รอดแล้ว ครับไปดูบางงอยต่อครับ หาได้ไวนะครับไร่หนึ่ง แป๊บเดียวครับ รถใหญ่ได้เปรียบ เนี่ยดันแหลกครับ นาใครไม่สนครับออยดันแหลกครับ ต้นมงต้นไม้ครับ ฝนตกครับพอดีเลยได้อาบน้ำอื้อ นี่นะครับมันจะพังตอนนี้แหละตอนที่มะขยมครับ เขาสะใจเลย ของหน้าจนบอกว่าชอบครับคันนี้ เข้าดีพิลึก ไม่ยอมตั้งขี้เมาใหม่ครับถ้าตั้งขี้เมานี่ไถสนุกเลยครับ เดี๋ยวจะ ตั้งขี้เมาให้ใหม่ครับเดี๋ยวมาดูกัน ได้เรื่องไหม ไม่เก่งครับพอทำได้ สู้ชีวิตมากครับอย่าง เออใครรู้ราคายางถูกๆบ้างครับ ยางจะไปไม่ไหวแล้วครับ เขาดีเว้ย นี่ไถเลี้ยวไปเลยครับ แจม เออเฮ้อขี้เมาขี้เมา เก็บไว้ใช้ปีหน้าเบิ้ง ฟาดไปเลย สูนไปเลยต้นไม้นะ รถไม่เป็นไรหรอก คัก ลบให้ได้เป็นไงแน่ เออสามีกันลื่นเนาะ ไปครับเดี๋ยวช่วยเขาไถก่อนครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ อายกันรอเนาะ ยี่